น้ำอยู่หน้าพี่แอมมั้ง
ข้าว
ปลาขาว ปลาขาว
โอ้ย อยู่พี้กับข้าว ตอง อันนี้ตอง
สวัสดีครับ ต้อนรับพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ เข้าสู่ช่อง Jack channel ครับ พ้อกันมื้อนี้ เช้านี้นะครับ พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆ นะครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ
เอาเลยว่าดิ
พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ ครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แต่ละมื้อแต่ละคลิปนะครับเด้อ เอาไปเบิ่งกันยาวๆ เลยครับ
โอ้ย มันน้อย โอ้ โอ้ ได้เยอะ ได้เยอะ ปลาเยอะ ปลาน้อย ลงมาให้ดูแนวตักกันน่ะ
ไปส่งมันแล้ว
เอาน้ำยานี่ก็ได้นี่ กันพี่น้องกันนั่นล่ะ พี่น้องกันนั่นล่ะฮะ เอาให้เราตักนี่หั่นน่ะ เจ้าของเจ้า ลงมาว่านี่แม่ได้ ยังลงมาอีก
มันบ่มีหน้าตาก็ลงไหม
ลงสักคน ลงสักคน ผมบอกว่าเต้นอยู่พี้ ผมบอกว่าหว่านอยู่
กลางๆ นี่เลย
ย่างลงมา ย่างลงมา ย่างลงมา
เอาหว่าน
เออ ย่างลงไป มันบ่มีแรงบ่แงเนาะ
หว่าน เออ โอ้ย
ตัวแต่หัก
ว่าหักว่าน่ะ
เออ ต่อแต่แล้วมันงอ มันหัก
แม่ได้หั่นน่ะ
หักทั้งคู่เลย
แม่จ้า จำแม่เจ้าของก็บ่ได้
โลเด้
แม่จะเลี้ยงแม่ตา บาทแรก
แต่ของลงทางไหน
พุ่นเด้ นึกว่าบ่มา
หว่านแหเป็นสามเหลี่ยมมันก็บ่ปลาสามเหลี่ยมบ่มีบ่
แมงตูดลงไปอีก อ้าว ครับ
เออมันดีตื่นรอนั่นละเออว่างเขามา แต่ว่ามันมีแห้งเลี้ยงแหนะ ไม่ปลาขาวไหม น่ะเห็นบ่พุดปัดพุดปัดหรือปลาขาวน่ะ เออเอาให้แล้วบัด
ผมเนี่ยหา
แต่ดงแต่ปลาโหดแล้วบ้านแหบ่
เออหมองแมง คือดีเท่าวะ มันบ่มีแนวตักสิแมง อยู่ไส
แต่ขั้นผมเคยอยู่นี่
ผู้ใดตู้ห้องบ่เนี่ยโอ้ ก็หมาเลยวะเร็วเร็วเออ
จะเฝ้าเห็นปลาเนี่ย
เอาตัวน้อยน้ำเลยใส่พร้อมกันรถ
ปลาคือหมาเท่าวะ
เอาตัวน้อยน้ำมันบ่ออกดอกกันเขาได้หั่นหรอ
ได้ปลาชะโด
บ้าโหเลย
เออตายขาอ่อนตัวห้องแรง
เพิ่น
น้ำอยู่น้ำพี่แอมนัง แล้วจะทำจะฟ้าจะฟ้า กำปากมันกำปากมันจะมาโอ้กำปากปลา จะฟ้ายก
โอ้
ยกนี่มัน
โอ้
เล่น ปลาเตี๋ยวบ้างครับจะดุ้งปลาเตี๋ยวนะบ้างครับจะดุ้ง ให้มันวิดเกียร์เออ
โอ้ โอ้ตัวใหญ่
ปลาตาย
ไปนะถึงจะเฝ้าโยมมันวิดน้ำ มาดูมันหมูอย่าง
ปลาช่อนไม่เคยเห็นปลาช่อนตัวใหญ่แบบนี้เว้ย
มาถึงครับ
3 โลติด
3 โลใหญ่เลย
คือบ่อยเพิ่นยกไว้ท้ายรูปด้วยกัน
ตัวไหน ปลาข้าว ปลาข้าวบ่ใหญ่ปานใด ต้นแขนโป่ง มันได้เขา อันนี้ใหญ่ดี
ก็จะได้กี่แน่
ปีหน้าค่อย
เราบ่กิน
บ่ทันได้เอาดอก ข้าได้ไปทางไหน พอแล้ว
เอาขาด ขาด ขาดแม่ ขาด ขาด ขาดแม่ ทำไมขาดสักทีวะ เอาขาด ขาดแม่ ขาด ขาดแม่ ขาดแม่ ขาด เอา โอ้ย ไม่ขาดวะ
เอาโดดออกมานี่
โอ้ย ผู้ใด โอ้ย ปลาข้าว ปลาข้าว เจ้าหน้าปลาข้าว
ปลาขาว ปลาขาว
โอ้ย อยู่พี่กับข้าว ตอง อันนี้ตอง
เอา นู่น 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 ตัวหนึ่งนู่น
โอ้ย ตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ โอ้ย เร็วๆ ซอยกัน
ค่อยๆ ค่อยๆ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อุ้มให้หน่อย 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 อุ้มให้หน่อย
ซอยกันแน่
เดี๋ยวอุ้มให้หน่อย อุ้มให้หน่อย เดี๋ยว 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 รอแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง ให้กุ้งเอาให้ เอาของเขามาใส่ เออ อ่อนซ้อน ผู้พูดถึง
โอ้ มันไปเป็นฝูงเลยตัวนี้เนาะ ไม่ได้เขาเด้อ ลงมา เออ ปันว่าเดินแบบเว้ย
พี่เด็กเป็นวายผู้ค้ำแอวอยู่ถือวายไผเดี๋ยวนี้ เอาไม่ดู
แมงได้เลยบ่
แมงได้ปลาตองมันนี่
แมงได้ตัวแล้วเว้ย เอา หมานๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใครขึ้นก่อน 11 โมงเสียเงิน 100 เด้อ
ปลดปลาเก็บปลาลูก
แล้วเอาของมาให้ เดี๋ยวใส่ มันถุงหยิบดีบ่ล่ะหั่นน่ะ เอาแหผู้ใดอยู่คือบ่ปลดเอา พวกในป่าไหม บ่ปลดเอา
หมานเด้อวะ แมงนี่
ตัวใหญ่นะบ๊อบ ตัวเล็ก
เอา ใครต้องการจะขายก็ขายได้เด้อ
โอ้โห